ท่านอ่ะเชิญครับ ท่านคิดอย่างไรที่ท่านได้มาทำอ้อยฮะเชิญครับ
ครับเรียนคุณนายเรียนท่านนายกนะครับ และเฒ่าแก่อ้อยทั้งหลายนะครับ โอ้ยว่ามันสิบ่ได้เว้านำหมู่ ไปละเบิ่งอ้อยผมสิยามเหิงน้อ ครับไอ้ปลูกอ้อยก็ดีดอกครับ แต่ก่อนโอ้ยพอพาเฮ็ดนาก็แต่มันทุกข์คัก
อ่า
แต่กี้ก็ เพิ่นพาเฮ็ดก็บ่เฮ็ดเด้ ย้านขาดทุนเพิ่นว่า
อืม
ซุมื้อก็โอ้หันมาเฮ็ดอ้อยก็ถือว่า ดีดอกครับเฮ็ดหลังหมู่ดอก เฮ็ดบ่ทันโดน
จักปีแล้วครับ
บ่แม่นสิยี่สิบอยู่บ่ยี่สิบกว่านี่ล่ะ
เอ็ดอ้อยมาทันโด
แต่สมัย เรือใบไวกิ้งเนาะตอนนั้นสามร้อย สามร้อยกว่าบาทเองตอนนั้น
อืม
ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ
เรือใบไวกิ้ง ตอนนี้เป็นเป็นตรากุญแจแล้วนะ
ครับ
ไอ
หน้าชัดขึ้นไหม
เออน่าชัดขึ้น
ครับ ครับ ก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับก็ ดีก็เฮ็ดนาอยู่นาก็เฮ็ดพอได้กินไป
ครับ
ชีวิตเฮ็ดอ้อยเนาะครับ แต่กี้ก็ ว่ามันค่าเติมละ เดี๋ยวนี้ก็รถก็พอมีขี่อยู่มีสิบล้อนำเพิ่นอยู่
เออ บารมีคุณนาย
ครับ
โอ้ยไม่ได้เคลียร์ป้ายเลยนะเนี่ย ไม่ได้จ่ายค่าป้ายเลย
เออ
อ้อยอ้อยปีนี้ก็งามครับผลดี
เออ
เฮ้ยมันงามนำปุ๋ยเฮ้ยจั่งใดดอก
เออ เออ
ผมว่า ผมได้ยินคนว่าอยู่แต่ผมบ่ทันเชื่อปานใด ซื้อปุ๋ยตลาดมาใส่บ่คือปุ๋ยโรงงานเขาว่าจั่งซี้
เออ
มันสิแม่นความเขาว่าบ่ผมว่า
ก็เลยไปลองซื้อตลาดมาใส่
บ่ทันซื้อจักเที่ยบ่มีเงินสิซื้อดอก เออ สิไปซื้อมาใส่จั่งใดแต่เงินจ้างคนงานก็ยังยากอยู่ เบิกอย่างเดียวย้านแต่มันตันเท่านั้นล่ะนะ เดี๋ยวนี้มันตกไร่ละเกือบสามสอบแล้วผมใส่สองรอบแน่ก็มีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ม่วน
มวน
ใส่ม่วนเบิกปุ๋ยก็ได้เนาะ
อ่า
ใส่ลงไปนั่นน่ะ
ดีบ่เบิกได้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กำลังแหล่ขึ้นอยู่ซั่น ถึงหญ้าได้หญ้าบ่ทันได้นำอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
เฮ็ดอ้อยก็ม่วนครับบ่มีหยังม่วนส่ำเฮ็ดอ้อยดอกครับมัน ประสบการณ์โอ้ดี
มีแผนจังใดที่สิพัฒนาต่อไปนี่ครับ
แผนก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
อ๋อ
เมื่อยแล้วล่ะเฒ่าแล้ว
สำเร็จหรือยังคะ
ฮะ
ก็สิให้ลูกให้เต้าไปตัวบัดนี้
เออ
อืมเอาให้ทายาท
ครับทายาทไป
มีมีมีไปครับทายาท
ทายาทมีอยู่
มีอยู่ดิ
หลานก็มีอยู่ครับลูกก็มี
เออ
ก็สิ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในอาชีพใช่
ครับ
ใช่
ไหมคะ
แม่นครับ
นะก็จะได้อยู่ กับอาชีพนี้แหละ
ครับ
เลี้ยงดูตนเอง
ครับ
เนาะงามกว่าเก่าด้วยนี่
ครับ เฮ็ดอ้อยล่ะอั่นคุณนายแต่กี้ก็ทุกข์จักหยัง
เออ ค่ะ เออ
มาเฮ็ดอ้อย
เอาสาธุ
ครับ
นำส่งบุญให้กับนะ
ครับ ครับ
อ่า
รถก็หาบ่จอดสิบ่มีบ่ทันมีโฮมรถอยู่ รถไถตอดตากฝนอยู่บ่ทันมีโฮมให้มัน
อ่ะก็ถือว่าชีวิตเนี่ยดีจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
นะคะ
กลับกันเลยเขาเขาเอิ้นเสียพุ่นแหล้ว
เออเร็ว อ๋อ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในอาชีพ
ครับ ครับ
นะคะอะไรอ่ะทำให้สำเร็จอะไร
ครับ
เออ
เรื่องเฮ็ดอ้อยนั่นล่ะครับ
รู้เอา
ครับ
เออเฮ็ดเฮ็ดจังไดเออ
เฮ็ดจังไหนคือได้เงินหลายแท้เฮ็ดจังไหน
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะ ถ้าอ้อยแปลง
แมนบ่
ถ้าอ้อยแปลงไหนงามเนี่ยผมใส่ปุ๋ยบักอย่างคักเลยเด้
แสดงว่าเกี่ยวกับปุ๋ย
ครับ
เออ คันว่างาม
ครับบ่งามก็ อ้อยขี้ไร่ก็บ่ฮู้จักคำสิใส่เด้
ก็
ใส่บ่เป็นใส่ครับล่อล่อครับ
รอทิ้งปีหน้าเอาใหม่
อืม
แปลงใดพอสิได้นำเลยผมเอากับลูกน้องเลย
เอ่ออะไรคือความสำเร็จของการอ้อยงามวันนี้
อืม
เพราะว่าอย่างที่เจ๊ได้พูดไปเบื้องต้นแล้วใช่ไหมคะอ้อยมันคือพืชชนิดหนึ่งไม่ว่าจะอยู่ในมือใครมันต้องงามเหมือนกัน
ครับ
อ่าเพราะมันเป็นพืชชนิดเดียวกัน นะแต่ที่งามไม่เหมือนกันเพราะและไอ้เพราะ
การการดูแลรักษาล่ะครับคุณนาย
เอ่ออะไรที่มันสำเร็จวันนี้ทำไมได้ขึ้นเวทีนี่
ผมก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นซุ่มมาแนวใดเพิ่น
อ๋อเหรอเอาอ้อยงาม
ครับ
ผลผลิตสูง
อ้อยงามทำไง
มันมีแปลงหนึ่งนั่นล่ะเพิ่นไป
อ่ะอ้อยงามทำยังไงอ้อยงามเอาแค่ง่ายๆเลย
เออเฮ็ดจังไดอ่ะเคล็ดลับจังไดอ่ะเคล็ดลับที่
ง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆเลย
ที่แปลงงามๆน่ะเฮ็ดจังได อืมเว้าแน่
โอ้ยลางเที่ยเพิ่นก็สิเก่งกว่าผมเนาะเว้า
เว้าเลยเออเอาวิธีเฮาน่ะ
เว้าก็อยากอายเว้า มันงามเป็นบางแปลงครับอันแปลงมันงามน่ะมันก็งามอยู่ดอก
เฮ็ดจังได
ก็ดูแลรักษาคืออัน ไถก็ไถธรรมดานี่ล่ะไอ้ระเบิดดินดานระเบิดเออเออใส่ปุ๋ยอินทรีย์ โดโลไมต์ธรรมดาเฮานี่ล่ะแต่แปลงมันสิงามมันเป็นดินใหม่แน่มันก็ได้เนาะครับ
อืม
เออแปลงปลูกเรื่อยๆบ่ได้พักดินนะมันก็คือว่าล่ะ
ก็แสดงว่าความสำเร็จต้องอยู่ที่ว่าหนึ่งดินต้องสมบูรณ์ดินที่
ครับ
เออ
ปลูกต่อเนื่องใช่ไหมคะไม่พักดินมันทำให้
ครับ ครับ ครับ
เกิดการ
แม่นอันแม่นมันไอ้โรคกระแพแน่เด้โรคไอ้แสดำโรคใบขาวนั่น
ปลูกไม่ได้จังหวะ เอออ่ะ
ปีปีนี้แสดำหลายเด้อครับตัวผู้น่ะ
จะ แล้วเฮ็ดจังไหนคะ
ซับถิ่มแน่แล้วเมื่อยก็เศร้าไป ถ้าหันมันงามมาบ่ไหวนะครับ
ขอบคุณนะคะโอ้โหสุ่มได้ดีจริงๆเลย อ่ะสุ่มมาหาพี่ พี่
สุดใจ
พี่สุด
กำนันโน่
ไม่เคยเรียกแต่กำนันโน่นะคะก็แสดงว่าอันนี้สุ่มมาผมกับฮูคือกันแม่นบอกค่ะอ่ะโอเคก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่กำนันโน่ได้มา
เออ
แชร์เรื่องประสบการณ์ให้กับเราฟังนะคะอ่ะเดี๋ยวเหลืออีกสองท่านยังไม่ได้สัมภาษณ์ใช่ไหมเนี่ย ไปเฝ้าไปเบิดแล้ว
มาก่อนแล้วก็ก็เหลือเหลือที่จะถามว่ามีเทคนิคอะไรใช่ไหม
เอออ่ะโอเคเทคนิคอะไรนะคะเทคนิคของท่านบอกว่าสุ่มโอเค
เออ
สุ่ม
อ่ะมีเทคนิคอย่างแน่เฮาป่ะเอา ผมจับให้ไม่คือเก่าเอา
บ่มีเทคนิคหยังหลายดอกครับก็คือเพิ่นเว้าไปแล้ว
อ่ะ ยังสุ่มคือกัน
ก็คือหากินง่ายแท้
ก็เพิ่นก็เฮ็ดคือเพิ่นเว้าไปนั่นล่ะครับ
เด้เอาใส่อินทรีย์ใส่โดโลไมต์คือกันเนี่ย
ครับใส่คือกันแล้วก็เอาใจใส่นะครับ
อ่า
บริหารจัดการหญ้าอย่าให้หญ้ามันขึ้น ถ้าหญ้าขึ้นหลายก็ใส่ปุ๋ยไปก็บ่มีประโยชน์
เออ
คือต้องควบคุมหญ้าให้ได้ครับ
อืม
ใช้อะไรคะควบคุมหญ้าทำเยอะๆขนาดนี้
ใส่หยังควบคุม
ตอนนี้พวกผมก็ใช้คนงานครับ
ใช้คนงาน
บ่ได้ใส่ยาเลยบ่ครับ
ยาก็ใช้คือกันครับถ้ามันมันคนเอาได้ก็คือต้องเอาคนก่อนไอ้เก็บยาทีหลังยา
อืม
เพราะว่าอ้อยมันเราฉีดยาหลายมันก็ชะงักครับ
อืม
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 อืมนี่นี่คือเคล็ดลับ
ฉีด ครับฉีดยามันก็ไอ้อ้อยมันบ่ตายแต่มันก็ชะงัก มันต้องมันกว่ามันจะฟื้นตัวมันใช้เวลาเป็นเดือน
อืม
แต่ไอ้ตอนนี้ก็คือแปลงใดลดรากได้ก็ลดรากครับคนก็ก็มีคนงานแหน่สี่ห้าคนเฮ็ดไปเรื่อยๆครับวันนี้เอาบ่ทันก็ค่อยฉีดแค่นี้ครับ
อืมเอาเอาเฉพาะตัวที่ว่าท่านนี่ยังค่อยฉีด
ครับ
อ๋อ
ก็คือควบคุมวัชพืชให้ได้
ก็
นะคะให้อ้อยเจริญเติบโตใส่ปุ๋ย
มันแล้งก็คนเอาหุ่นมันฝนตกมาก็ฉีดยามันเอาหุ่นบ่ได้
อืม
จะ
คือต้องกำจัดวัชพืช
ให้ทันเวลา
ให้ทันเวลา
ค่ะ
แล้วแล้วเครื่องมือนี่ใส่หยังไงเครื่อง
มันก็หลายอย่างครับเครื่องมือมันก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้
อืม
สำคัญคือทันเวล
ระเบิดด้านกันระเบิด
ครับระเบิดแต่ส่วนหลายเน้นที่ปลูกคือระเบิดดาน
า เออ
อ่า
ครับ
ระเบิดด่าน
ดีเนาะระเบิดด้าน
ครับครับ ดีครับ
อ่าอินทรีย์เด้
อินทรีย์ก็ใส่คือกันคือเน้นขั้นเน้นคือระเบิดดานให้ได้
อืม
เพราะว่ารากอ้อยมันจะได้เดินได้
อืม
ถ้าบ่ซั้นมันก็คือเบิ่งแต่บางแปลงใดที่เราตัดถึงฝนตกมานี่รถตัดยำเราไปใส่ปุ๋ยเรามันก็อ้อยขึ้นมาก็หน่อน้อยๆบ่ขึ้น มันแน่นคือต้องเราเน้นระเบิดดาน
อืม
ค่ะ
ครับผม
เกาะผมเน้นระเบิดดานกับความทันเวลากำจัดวัชพืช
ครับ ครับ
อ๋อเน้นระเบิดดานกับทันเวลาและควบคุมวัชพืชปรบมือให้พี่บุญเรืองด้วยครับ อ่ะท่านสุดท้ายครับ ท่านเทคนิคที่ท่านทำอ้อยมาตอนนี้ก็ถกเถียงกันมานมนานหลายอย่างอาเชิญครับ
ผมก็ใส่ใจ ใส่ใจใส่รายละเอียด รายละเอียดก็คือเบิ่งแปลงข้างๆนะครับ เขาเฮ็ดงานเราก็ต้องเฮ็ดงานของเขาล่ะ ตัวนี้มันคือเบิ่งง่ายๆ เริ่มเริ่ม เริ่มไถนาสมัยตะกี้นี่ไถไถตาสายตานี่ตรงๆนี่เดี๋ยวนี้เริ่มสิตาสิเอียงครับ <laughs> เลยมาใส่แนวคิดใหม่คือใส่ จี พี เอส นะครับร่องไม่หายร่องตรงแน่นอนแล้วก็รายละเอียดเรื่องเรื่องนี้ก็ก็น่าเอาไปใส่เพราะว่าผมเป็นคนขับรถไถเองบ่มีห้าคันขับคนเดียวตลอด <laughs> บ่บ่บ่ได้ใส่ลูกน้องนะครับตัวนี้เน้นซื้อรถไถให้มันครบกับเครื่องมือบ่ได้ซื้อเครื่องมือมาใส่กับรถไถเครื่องมือมีสิบอย่างซื้อแม่รถไถสิบคันเลยครับมันง่ายดี
โอ้ยคนรวยจริง
หน้า หน้าแปลงใดเขาบ่ให้เช่าถามซื้อเลยครับ
เออ
ตอนนี้เออมันมันเป็นหยังก็บ่ให้เช่าเนาะเห็นหน้าเขางามก็ถามซื้อเขาบางเที่ยเขาขายให้กันครับเขาอยากขายหน้าตัวนี้
โอ้
เทคนิคนี่ก็เฮาเรียนจากโรงเรียนเกษตรกรหมู่เดียวกันนี่ผมเชื่อแน่นอนว่าเฮ็ดอ้อยงามกันทุกคนครับเพราะว่าโรงเรียนเกษตรกรเฮานี่สอนเรื่องเดียวสอนเรื่องการปลูกอ้อยมาหลายปีแล้วครับ
อืม
การไปศึกษาดูงานนี่เฮาก็ต้องไปเบิ่งตอนโรงงานมันเชิญก็ไปนำเพิ่นไปเบิ่งกลับมาเฮามาประยุกต์ใช้ตอนมาประยุกต์ใช้นี่ไปสิบคนได้ความคิดมาคือกันผมว่าไปสิบคนได้ความคิดมาคือกันเพราะว่าบางคนไปก็เอออันนี้ของเขาเขาว่าดีแต่ของเฮาดีกว่าเฮาก็เฮ็ดแบบของเฮาเอออันนั้นของเขาดีกว่าเฮาก็เบิ่งของเขากันครับเบิ่งเบิ่งทั้งสองฝ่ายแหละครับว่ามันของเขาอันใดมันเป็นตะเกียบมาใส่อันใดเขาบ่เป็นตะเกียบมาใส่เฮาก็บ่เอาลางเที่ยมาฮอดบ้านเพื่อนก็เพื่อนเฮ็ดอ้อยนำกันข้างๆเพิ่นก็เบิ่งเฮากันเฮาก็เบิ่งเพิ่นคือกันครับ
เออ
เบิ่งกันก็แลกเปลี่ยนความคิดก็ไปเบิ่งของเขาแหน่บ่แม่นว่าสิโอ้เฮ็ดแต่ในความคิดของเจ้าของบ่แม่นในเฮ็ดอ้อยนี่ครับเพราะว่ามันต้องเบิ่งความคิดของเพิ่นความคิดของผู้อื่นข้างๆให้ชาวไร่นำกันนี่ของเขาอาจดีกว่าเฮาเฮาว่าเฮาเฮ็ดดีแล้วของเขาก็ดีกว่าเฮาครับ
เออ ต้องไปเบิ่ง
ก็เลยแลกเปลี่ยนความคิดกันระหว่างนี่แหละครับชาวไร่นำกันแต่ว่าอยู่ในนี่มีแต่ผู้เก่งเบิดเลยผมแนมเบิ่งแล้วเพราะว่าบ่บ่นั่นบ่ฉะนั้นบ่สามารถที่เป็นรายใหญ่นะครับ
อ่า
เก่งทุกคนเลยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับปรบมือให้เสี่ยแหลมและท่านผู้ฟังที่อยู่ข้างล่างท่านมีแนวคิดยังไงอยากสอบถามกับกูรูทั้งสามท่านนี้บ้างครับมีไหมครับมีบ่ครับเชียร์แหลมีบ่อ่าบ่มีอ๋อถ้าไม่มีก็เดี๋ยวให้ท่านนะครับทางเฮียกิมหวนนะครับแต่ท่านที่ฟังฟังอยู่นะท่านก็เป็นคนที่รุ่นใหญ่มาสรุปนิดหนึ่งครับเพราะกับ